พ่อแมน แม่ใบเตย ฉลอง2 ขวบลูกสาว น้องเวทมนต์สุดอบอุ่น เผลอแป๊บๆน้องเวทมนต์ลูกของพ่อแมนพัฒนพลกับแม่ใบเตยสุธีวัน ก็อายุครบ2 ขวบแล้วจ้า โดยคุณพ่อคุณแม่ได้พร้อมใจลงภาพบรรยากาศงานเลี้ยงฉลองวันเกิดที่แสนอบอุ่น เพราะเป็นการจัดงานภายในครอบครัวที่มีคุณย่าคุณยายมาเป่าเค้กร่วมหลานสาว โดยคุณพ่อแมนได้บรรยายความรู้สึกและอวยพรวันเกิดให้ลูกสาวว่า Happy Birthday เวทมนต์ลมหายใจของพ่อ2 ขวบแล้วมีความสุขมากๆนะลูก พ่อกับแม่รักหนูที่สุด ส่วนคุณแม่ใบเตยก็เขียนแคปชั่นถึงน้องเวทมนต์ว่า Happy Birthday เวทมนต์2 ขวบแล้วเป็นเด็กดีของทุกคนนะลูก รักลูกที่สุด ขอบคุณที่เกิดมาเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิตแม่
เอาเลย
น้องเข้ามาให้น้องเข้ามาถ่ายให้
ไม่เป็นไร
ไม่เขาให้เขาถ่ายก่อน
นี่ไง มันยืนไม่ได้แล้วแม่ยืนไม่ได้ละพี่ไม่ได้กับป้าดูเข้าไปไหมอ่ะ หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. รักษาพระคุ้มครองนะลูกนะ
เป่าเร็วเป่าเป่า
เป่าทีเดียวดับเลยอ่ะ
ไม่เสียแรงที่ฝึกในห้องพระโอเค
เก่งจังเลย
ถ่ายกับพ่อแม่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ